เมืองจันทร์เป็นจังหวัดแรกๆที่คนนึกถึงเพราะว่ามันอยู่ใกล้กรุงเทพอันดับแรกคือเขาก็เลือกทะเลนะคะแล้วก็อาหารการกินผลไม้พอนึกถึงจันทบุรีเขาจะนึกถึงทุเรียนทุเรียนเมืองจันทร์อีกอย่างนึงก็คืออาหารทะเลกินปูแล้วก็อาหารถิ่นต่างๆที่เป็นก๋วยเตี๋ยวพวกนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยวทะเลก๋วยเตี๋ยวกั้ง เรามองว่าเรื่องของสมุนไพรที่เอามาใช้ในเรื่องของการปรุงอาหารทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นกระวานเร่วนะคะแล้วก็พริกไทยโดยเฉพาะเป็นพริกไทยนี่เป็นแหล่งปลูกของเราแล้วก็กระวานที่ปลูกแล้วก็ได้ผลดีแล้วมีปริมาณของการปลูกของชาวบ้านนี่ค่อนข้างเยอะค่ะสามารถอยู่ในทุกๆอย่างของอาหาร พื้นถิ่นของเมืองจันทร์นะคะรวมถึงผลไม้เพื่ออาหารทะเลอาหารถิ่นทั้งหมดที่กินและยุทธศาสตร์การทำงานของททท.เองก็เป็นเรื่องของอาหารเป็นหลักเรื่องของ gastronomy นะคะก็คือเอาอาหารเป็นจุดดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยว หลักๆเนี่ยเราอยากให้มองเมืองจันทร์คือนึกถึงมีทุกอย่างเมืองจันทร์มีทุกอย่างก็เลยใช้คำว่าภูผามหานาทีวิถีคนจันทร์เริ่มตั้งแต่ภูผาก็คือไล่ไปตั้งแต่สอยดาวถูกไหมคะสอยดาวมีภูเขามหานาทีก็คือทั้งน้ำตกและทะเลเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถที่จะมาท่องเที่ยวได้อย่างเช่นทะเลก็เป็น แหลมสิงห์เจ้าหลาวนะคะแล้วก็ที่คุ้งวิมานเนินนางพญาอะไรเงี้ยคือเส้นทะเลทั้งหมดอีกอย่างก็คือมหานาทีก็รวมถึงน้ำตกด้วยน้ำตกพลิ้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นที่รู้จักกันมากมายห้วยตะโบอะไรเงี้ยที่เป็นธรรมชาติต่างๆการดำรงชีพในเรื่องของประมงนะฮะแล้วก็มีชุมชนไร้แผ่นดินที่เราสนับสนุนดูเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นชุมชนชายทะเลชายฝั่งทะเลนะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมต่างๆประวัติศาสตร์มาเมืองจันทร์ต้องพูดถึงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะที่ที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองจันทร์ด้วยเช่นกันสวนเกษตรต่างๆเนี่ยมีตอนนี้มีหลายสวนนะคะที่เป็นภาพของสวนสมุนไพรก็มีนะคะสวนเกษตรอินทรีย์พยายามขับเคลื่อนผลักดันให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวตามเส้นทางของเกษตรอย่างสวนสุธีออร์แกนิกเนี่ยค่ะหรือว่าสวนผลไม้อย่างเช่น เค พี Garden เนี่ยค่ะหรือเป็นสวนพริกไทยต่างๆเนี่ยค่ะเป็นเป็นแหล่งปลูกที่มีคุณภาพของเมืองจันทร์ในของเราจะมีสวนผลไม้ที่เข้าร่วมโครงการต่างๆด้วยประมาณสิบกว่าสวนนะคะเกือบยี่สิบสวนที่เข้าร่วมในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตร
วัตถุดิบที่ดีเนี่ยเกิดจากดินที่ดี เราเนี่ยมีดินที่ดีมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกสมุนไพรหรือปลูกพืชผักอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วให้สารอาหารที่ดีมากๆเลยนะครับ ตัวสมุนไพรหรือว่าตัววัตถุดิบของเมืองจันทร์ที่เด่นๆเนี่ยก็จะมีชะมวง มีกระวาน มีเร่ว มีส้มมะปี๊ด แล้วก็มีขิงแห้ง คือสมุนไพรต่างๆที่เป็นสมุนไพรในเขาเรียกว่าป่าฝนเขตร้อนเนี่ยจะอุดมสมบูรณ์มากๆ อาหารเมืองจันทร์เนี่ยครับสมุนไพรต่างๆเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆ นอกเหนือจากคุณสมบัติทางโภชนาการแล้วเนี่ยก็ยังมีคุณสมบัติทางยา ซึ่งเวลาเราทานเราปรุงเนี่ยครับมันก็สามารถที่จะออกมาในคุณสมบัติเหล่านั้นด้วยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเวลาเราผัดในคุณสมบัติทางโภชนาการเนี่ยความอร่อยจะช่วยให้อาหารต่างๆตรงนี้มีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้น มีรสชาติที่เป็นอูมามิมากขึ้น อันดับแรกเนี่ยก็คือกระวาน เมนูที่กระวานเอามาทำเนี่ยนะครับก็จะมีหนึ่งผัดเผ็ดกระวานหรือผัดชากระวานนะครับก็จะมีความเผ็ดร้อน มีความหอมละมุนจากกระวาน หรือเอาไปทำต้มนะครับจะเป็นต้มเปรี้ยวก็ได้เหมือนต้มยำหรือจะเอาเป็นต้มจืดก็ได้ก็เป็นต้มจืดที่มีความหอมจากกระวานนะครับตัวต่อไปเนี่ยนะครับที่เป็นอาหารที่เด่นของเมืองจันทร์เนี่ยก็คือเร็วเขาเอาไปต้มกับ น้ำก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงเนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีนะครับต่อไปก็จะเป็นชะมวงนะครับเขาก็เอามาทำในเมนูที่หลากหลาย จันทบุรีเนี่ยที่หลักๆเนี่ยจะเอาต้มหมูชะมวง ก็จะมีความเปรี้ยวหวาน มีเผ็ดนิดๆความเปรี้ยวเนี่ยเกิดจากใบชะมวงนะครับหลักๆเกิดจากใบชะมวงเพราะว่าในใบชะมวงเนี่ยมีสาร antioxidant สูงมากๆเลย แล้วเราก็ค่อยๆเขาก็จะค่อยๆปล่อยออกไปในเนื้อแกงนะครับถ้าเผื่อจะให้ยิ่งดีเนี่ยเขาจะเอาไปดาดไฟหรือเอาจะไปเผาก่อนให้ความเปรี้ยวเนี่ยมันออกมาจากใบชะมวงแล้วก็ไปทำอาหารครับอีกจานหนึ่งนะครับที่จะบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของเมืองจันทร์คือการที่เราทำอาหารกับน้ำพริกแกงป่านะครับน้ำพริกแกงป่าของเมืองจันทร์เนี่ยมีความเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยมีเครื่องสมุนไพรที่เยอะมากๆกว่าน้ำพริกแกงป่าในที่อื่นๆนะครับน้ำพริกแกงป่าเมืองจันทร์เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะมีทั้งเร่วทั้งกระวานนะครับแล้วก็พริกไทยแล้วก็เครื่องเทศอื่นๆอีกมากมายเลยแล้วแต่สูตรเราตำเอาไว้เนี่ยแล้วเราก็ไปใช้กับแกงอื่นๆนะครับเช่นแกงป่าปลาเห็ดโคนแกงป่าปลาสับนะครับหรือเอาไปทำแกงเผ็ดผัดเผ็ดก็ได้หมูป่าผัดเผ็ดแม้กระทั่งเอาน้ำพริกแกงป่าเนี่ยไปทำแกงกะทิก็หอมแปลกอีกแบบหนึ่งครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปู ก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูเนี่ยจะมีคนเข้าใจผิดเสมอว่าเหมือนกับผัดไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก็ใช้เส้นจันทร์เหมือนกันแต่วิธีการทำเนี่ยแตกต่างกันน้ำพริกแตกต่างกันก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูเนี่ยครับเราจะมีน้ำพริกนะครับหรือพริกแกงโดยเฉพาะเราจะผัดน้ำพริกเนี่ยให้หอมเวลาเราทานเนี่ยครับเราทานได้หลายแบบเราทานกับปูกระตอยปูตัวเล็กนะครับปูตัวเล็กนี่คือคือเขาเล็กอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับเอาไปทอดกรอบแล้วก็เอาไปผัดกับน้ำก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์เนี่ยก็จะซึมเซบอร่อยแล้วก็กรอบๆหรือจะทานกับเป็นเนื้อปูสดก็ได้ถ้าใครไม่ชอบปูแพ้อาหารทะเลก็ทานกับกุ้งหรือแม้กระทั่งกับหมูกับไก่ก็สามารถที่จะเอาไปทานได้แต่เอกลักษณ์อย่างหนึ่งของการที่ทานก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูคือเราจะทานกับแตงกวาการที่ทานกับแตงกวาเนี่ยมันจะช่วยให้ทุกคำเนี่ยมันมีความสมดุลมันมีความ balance ความอร่อยมากขึ้นนี่คือเอกลักษณ์ของก๋วยเตี๋ยวเส้นจันทร์ผัดปูครับเครื่องดื่มนะครับพูดถึงเครื่องดื่มเนี่ยเวลามาเมืองจันทร์ต้องดื่มน้ำส้มมะปี๊ดน้ำส้มมะปี๊ดเนี่ยครับเป็นส้มเป็นกลุ่ม citrus อันหนึ่งที่มีสาร antioxidant สูงมีความเปรี้ยวที่ละมุนเราสามารถที่เอาไปทำน้ำพริกได้ให้ความเปรี้ยวกับน้ำพริกให้ความเปรี้ยวกับต้มยำแล้วก็มีความสดชื่นจะทานก่อนอาหารก็เรียกย่อยเรียกอาหารถ้าทานหลังอาหารก็ช่วยกันย่อยอาหารได้ดีเลยครับ อาหารเนี่ยครับเวลาเรามาเมืองจันทร์เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยมองจันทร์ผ่านจาน การมองจันทร์ผ่านจานเนี่ยทำให้เราเห็นว่าที่มาที่ไปของเมืองจันทร์เนี่ยเป็นยังไงนะครับแล้วก็ให้รู้ว่า วัฒนธรรมการกินของเมืองจันทร์หรือว่าอิทธิพลในการที่เกิดขึ้นในเมืองจันทร์เป็นยังไงบ้างและในส่วนของการท่องเที่ยวเนี่ยแน่นอนครับอาหารเนี่ยก็เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งในการต้อนรับคนที่มาเยือนอย่างที่บอกครับเราอยากให้คนมาเยือนเนี่ยได้มองจันทร์ผ่านจาน อาหารทุกๆจานเนี่ยสามารถที่จะเล่าเรื่องเมืองจันทร์ได้นะครับไม่มากก็น้อยแล้วก็อยากให้เขาเนี่ยได้ไปเที่ยวเมืองจันทร์ในมุมอื่นๆตามที่อาหารจานนั้นเนี่ยได้นำพาเขาไปนี่คือสิ่งที่สมาคมอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยอยากทำงานให้เกิดการท่องเที่ยวเชิงอาหารมากขึ้นนะครับและที่สำคัญที่สุดเราเนี่ยอยากที่จะเป็นเมืองสร้างสรรค์ทางด้านอาหารของยูเนสโกนั่นน่ะคือจะเป็นตัวชี้วัดอันหนึ่งนะครับว่าเราสามารถที่จะเดินหน้าอย่างมีหลักการอย่างมีเป้าหมายแล้วอย่างมีคุณค่าให้กับสังคมครับ